CB 350 Four น้องชายคนเล็กของ Honda 4 สูบ ปี 1972 ถึง 1974 ย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายน ปี 1972 Honda ได้เปิดตัว CB 350 Four รถมอเตอร์ไซค์4สูบรุ่นแรกในซีรีส์ถือเป็นน้องชายคนเล็กของตระกูล4สูบที่โด่งดังของ Honda จุดเริ่มต้นของกระแสรถ4สูบนี้มาจาก CB 750 Four ที่เปิดตัวในปี 1969 ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต4สูบที่ผลิตเชิงพาณิชย์คันแรกของโลก และสร้างกระแสความนิยมไปทั่วโลก อย่างที่ Honda เองก็คาดไม่ถึง หลังจากนั้น Honda ก็ไม่รอช้า ขยายลายผลิต 4 สูบไปสู่คลาส 500 cc และ 350 cc ด้วยเช่นกัน ในเวลานั้น Honda มี CB 350 ซึ่งเป็นรุ่น 2 สูบคู่ขนานในคลาส 350 cc อยู่แล้ว ดังนั้น CB 350 Four รุ่น 4 สูบ จึงถูกวางตำแหน่งให้เป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทัวริงที่ให้ความรู้สึกหรูหราและผ่อนคลายยิ่งขึ้น CB 350 Four มาพร้อมเครื่องยนต์ SOHC 4 สูบ ขนาด 347 cc ด้วยขนาดกระบอกสูบ 47 คูณ 50 มิลลิเมตร มีช่วงชักสั้นที่ช่วยให้เครื่องยนต์มีรอบที่ไม่จัดจ้านจนเกินไป แม้ว่าสเปคจะดูเรียบง่าย แต่ให้กำลังสูงสุดถึง 34 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที และแรงบิด 2.7 กิโลกรัมเมตร ที่ 8,000 รอบต่อนาที เป้าหมายในการพัฒนาคือต้องการให้รถมีความเงียบ นุ่มนวล และขับขี่ได้อย่างมั่นคง แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นรถที่ให้ความรู้สึกราบเรียบ ไม่เร้าใจเท่าที่ควร แม้จะบิดคันเร่ง ก็ยังไม่รู้สึกถึงอัตราเร่งที่น่าตื่นเต้น ด้วยน้ำหนัก 184 กิโลกรัม ทำให้ CB 350 Four เบากว่า CB 504 ที่ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเช่นกัน ด้วยพละกำลัง 34 แรงม้า กับแรงบิด 2.7 กิโลกรัมเมตร ก็ยังรู้สึกว่าไม่เพียงพอ ระบบท่อไอเสียแบบ 4 ท่อ และรูปลักษณ์ที่ดูคล้ายรถบิ๊กไบค์ก็ให้ความรู้สึกว่าสมรรถนะยังคงด้อยกว่าที่คาดหวังไว้ ในญี่ปุ่น CB 350 Four ได้รับการตอบรับที่ดี แต่ในต่างประเทศกลับได้รับความสนใจอย่างมาก ในฐานะเครื่องยนต์ 4 สูบที่ล้ำสมัย เหมาะสำหรับผู้ขับขี่อายุน้อย และผู้หญิงที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์รถ 4 สูบ เนื่องจากมีการเปิดตัวรถระดับไฮเอนด์ในคลาสกลาง ซึ่งในต่างประเทศจัดว่าเป็นคลาสน้ำหนักเบา และจำนวนการส่งมอบที่ไม่มากนัก ทำให้ CB 350 Four กลายเป็นรถที่ค่อนข้างหายาก จาก CB 350 Four สู่ CB 404 อย่างไรก็ตาม โดยยอดขายที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายในญี่ปุ่น เนื่องจากเครื่องยนต์ 4 สูบ 350 cc ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร ทำให้ Honda ตัดสินใจหาวิธีเปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถรุ่นนี้ เช่น การทำให้รูปลักษณ์ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น และเน้นการขับขี่ที่ผ่อนคลาย 2 ปีต่อมา CB 404 ก็ได้เปิดตัวตามมา การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการยกเครื่องใหม่ โดยใช้ท่อไอเสียแบบ 4 in 1 ในสไตล์คาเฟ่เรเซอร์ ซึ่งสื่อถึงความสปอร์ตเร้าใจ และประสบความสำเร็จอย่างมาก แม้ว่า CB 350Four จะถูกบดบังรัศมีด้วยความสำเร็จของ CB 404 มาโดยตลอด เมื่อมองย้อนกลับไป ก็จะเห็นถึงรูปลักษณ์ดั้งเดิมที่สง่างาม และสวยงามของมัน ซึ่งยังคงดึงดูดใจมาจนถึงทุกวันนี้